กว่าเราจะถึงที่หมายตะวันก็ตกดินมืดซะแล้วครับ ที่นี่คือทิวเขาในมะนิลาเมืองหลวงของฟิลิปปินส์ สงสัยการเดินทางครั้งนี้จะมืดเลยทำให้ทีมงานของเราเดินหลงและก็หอบตลอดทางด้วยครับ
โอ้ เราเดินมาถูกทางแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับถูกทางแล้วครับ
แต่มันไม่มีอะไรเลย
เดินตรงไปเดี๋ยวก็เจอเองแล้วครับ
เออระวังด้วยนะครับตรงนี้มีหน้าผาด้วย
สถานที่ที่เราเดินค้นหากันอยู่นาน เดินไปเดินมากันอยู่ตั้งนานครับ เราก็พบกับสุสานสาธารณะ แต่ละจุดมีดินอ่อนที่ไม่มีต้นหญ้าขึ้นและจะมีหินจารึกหน้าหลุมที่สีของมันแสดงถึงความเก่าอีกด้วยครับ
อ๋อนี่มันสุสานนี่ครับโอ้
โอ้ โอ้ย ใครกันละชวนมาที่ดึกๆน่ากลัวแบบนี้
อ๋อ
โอ้ไม่ไหว
ก็เขาบอกว่าจะเห็นตอนดึกนะครับ โอ้
เอาเหรอ
ฮะ
โอ้ย
เหนื่อย
เหมือนจะเห็นแสงสว่างตรงนั้นนะ
แสงเลยครับ
ใช่ใช่ตรงนั้นน่ะ
น่าจะเจอแล้วนะครับ แสงไฟที่เลือนรางแต่ชัดเจน เราโล่งใจได้ไม่นานครับ พีดีของเราก็เซเดินพลาดไปนิดหน่อย ก็เลยหกล้มแบบนี้ครับ
โอ้ย โอ้ย
อ๋อโอ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ยผมเกือบแย่แล้วครับโอ้ ให้ตาย
หน้าผาอันสูงชันในคืนที่มองไม่เห็นอะไรทีมงานที่เพิ่งรอดตายมาแต่แสงไฟข้างหน้ายังชัดเจนเหมือนเดิม คนเรามีช่วงอันตรายได้ทุกคนครับ เราควรคิดได้ว่าควรจะกลับมาที่นี่ใหม่วันพรุ่งนี้ แต่นั่นมันตะเกียงที่ส่องแค่หน้าผาสูงชันนี่ แล้วเราก็เห็นเงาต้องสงสัยที่ยืนอยู่ข้างๆกำแพงนั่นแล้วครับ
เออนั่นใครครับ
นั่นใครครับ
เออคือผมเป็นคนครับ
พิธีศพแปลกประหลาดของชาวฟิลิปปินส์ ไปพบกับเรื่องราวของผู้คนที่อยู่ใกล้กับความตายกัน วันต่อมา เมื่อฟ้าสว่างเรากลับไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยเมื่อย
โอ้ย
ที่นี่มีพื้นที่กว้างขวางสำหรับเป็นสุสานสาธารณะได้ ไม่อยากเชื่อที่ทีมงานของเราเดินหลงไปมาอย่างเปล่าประโยชน์เมื่อคืนนี้ครับ
นั่นไงนั่นไง
อ๋อ
ที่กำแพงมีโลงศพไม้แขวนอยู่ด้วย
อ๋อ
นั่นน่ะ
ตรงนั้นเหรอครับ
อืม
โอ้
หน้าผาที่เราเห็นไกลๆนั้นมีโลงศพสี่เหลี่ยมห้อยอยู่ด้วยครับคุณผู้ชมครับ สงสัยจังว่าบนหุบเขาลึกแบบนี้ทำไมถึงมีโลงศพแขวนอยู่ครับ
ที่ซากาตาเนี่ยเป็นสถานที่เก่าแก่นะครับ แล้วก็มีการเก็บโลงศพทั้งเก่าใหม่ไว้ที่นี่นะครับ
พิธีศพของที่นี่คือการปล่อยให้ทุกอย่างหายไปกับธรรมชาติเพราะเขาเชื่อว่าคนตายจะกลับสู่ธรรมชาติได้ถ้าเราปล่อยพวกเขาเอาไว้ที่นี่และนั่นก็คือสาเหตุที่พวกเขาได้ทำพิธีนี้กันนะครับ
ที่นี่เขาทำพิธีศพพื้นบ้านมายาวนานกว่า สองพัน ปีครับแต่แน่นอนว่ามันใหม่สำหรับพวกเรา
เอ่อคือพวกเขาจะนั่งอยู่ในท่านี้แบบนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ เหตุผลที่โลงศพมีขนาดเล็กเพราะเป็นขนาดเล็กๆเท่ากับตอนเกิดมานะครับผมก็เชื่อว่าถ้าให้นั่งในท่านี้จะได้เกิดในอ้อมกอดของแม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ
สถานที่ที่มีประเพณีงานศพลึกซึ้งสื่อถึงชาวบ้านที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านนี้เชื่อว่าบรรพบุรุษจะคอยดูแลหมู่บ้าน อีกทั้งที่นี่ไม่มีอาชญากรรม อุดมสมบูรณ์และเป็นหมู่บ้านที่สงบ
เมื่อคนตายไปจะห่อด้วยผ้าพื้นเมืองนะครับเออ เป็นการโอบอุ้มให้พวกเขาไปดีนั่นเองครับ คนที่นี่บางทีเขาก็จะกอดศพนะครับแล้วก็
อ๋อครับ
เดินผ่านถ้ำ
ครับครับ
เพื่อหาทำเลที่ดีๆให้ผู้ตาย
ครับ
กว่าจะไปถึงที่ดีๆต้องผ่านทางลื่นและอันตรายเหมือนผ่านเขาวงกตครับ ถ้าไม่ใช่คนที่ประสงค์แรงกล้าท่านไม่ประทานทางออกให้ง่ายๆหรอกครับ
ระวังกล้องด้วยนะ
ถ้ำที่คงความเป็นธรรมชาติได้ถูกรักษาไว้เป็นอย่างดี ประวัติศาสตร์ของเขามีมากกว่าหมื่นปีเราไปพบกับเส้นทางอันตรายกันดีกว่าครับ
ยังไหวอยู่ใช่ไหม
ไม่อยากจะเชื่อเลย
<laughs> โอ้
ก้าวขามาแล้วก็ต้องเดินต่อไป ที่หน้าผาแบบนี้ถึงเป็นสไปเดอร์แมนเขาคงขอบคุณที่มีเชือกให้แบบนี้นะครับการสำรวจถ้ำนี้ไม่ต่างกับการทดสอบจิตใจถ้าพลาดนิดเดียวก็เสียวตกได้ทุกคนตื่นเต้นกันมากเลยล่ะครับ
เอ่อความยาวถ้ำประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับเอ่อ ส่วนความลึกจากปากถ้ำก็ เก้าสิบหก เมตรครับ
หินงอกหินย้อยที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นได้ เสาหินต้นใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นจากทางน้ำความสนุกอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของการเดินถ้ำก็คือค้างคาวครับ จุดสีดำๆมากมายที่บินว่อนไปมามันก็คือฝูงค้างคาวถ้ำ น่าหวาดเสียวยังไงก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชม ท้ายสุดคือสระว่ายน้ำจากธรรมชาติที่ดึงดูดสายตาของผู้คนได้เป็นอย่างดี
โดดเลยกระโดดเพื่อชาติสักครั้งสิ
ดูสิครับคุณผู้ชมครับไม่หันมามองเลยโดดไปแล้วครับโอ้โหแมนมากๆเลยครับ
โอ้จึ๊บ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ลึกไหม
ลึกมากเลย
โอ้จริงเหรอ
หนาวด้วยโอ้โอ้หนาว
ไม่อยากเชื่อว่าเขาดูต่างจากเมื่อกี้มากๆเลยครับ
โอ้ยโอ้ยเย็นเย็นสุดๆเลย
มันลึกขนาดไหนอ่ะ
เท้าแตะไม่ถึงพื้นเลย
โอ้
ไม่รู้สึกถึงพื้นเลยแม้แต่น้อย
ควันที่ออกจากปากบอกได้ว่าน้ำเย็นแค่ไหน
<laughs> มันเย็นมากเลย
สงสัยจะเย็นจัดเลยมีควันออกมาจากปากด้วย
<laughs> อุณหภูมิมันต่างจากบนนี้มากข้างบนมันร้อนไงเออ
เราหยุดเรื่องนั้นไปก่อนนะครับเพราะเราต้องเร่งเดินทางตามหาทำเลวางโลงศพที่ดีที่สุด เริ่มเห็นทางออกถ้ำแล้วครับแสงแดดส่องสว่างต้อนรับพวกเราแล้วแต่ว่ามันยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ เริ่มเห็นทางออกถ้ำแล้วครับแสงแดดส่องสว่างต้อนรับพวกเราแล้วแต่ว่ามันยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ เราต้องเดินผ่านป่าอีกหนึ่งชั่วโมง ถึงจะเจอทำเลที่ดีที่สุดที่ตามหา และแล้วในที่สุดนี่แหละครับหน้าผาที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นเอง เราเดินทางมากันอย่างยากลำบากไปสำรวจโลงศพดีกว่าครับ แต่ว่านั่นชายน่าสงสัย คุณทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะครับ
มาจากเกาหลีเหรอครับ
พวกเรามาจากเกาหลีครับเพื่อมาดูโลงศพแขวนนะครับ
อ๋อครับครับ
เออโลงศพพวกนี้อยู่นานแค่ไหนแล้วครับ
เออสักร้อยปีครับ คือ ห้าสิบปีก็มีส่วนอันล่าสุดอยู่ที่สองปีนะครับเมื่อก่อนนี้เจ้าของหรือว่าญาติญาตินะครับ จะเป็นคนทำโลงศพเองแต่ว่าเดี๋ยวนี้ช่างไม้เนี่ยจะเป็นคนทำ มันจะมีความแตกต่างกัน
ใช่แล้วล่ะครับถ้าสังเกตวัสดุของโลงจะสามารถเดาช่วงที่ทำโลงได้ด้วยนะครับ โลงที่ทำไว้เมื่อก่อนจะใช้ไม้เป็นท่อนๆ แต่โลงที่เพิ่งแขวนล่าสุดนี้เขาใช้แค่ไม้อัดเป็นวัสดุครับ ทีมงานของเราพบอะไรแปลกๆบางอย่างเข้าให้ครับ ข้างหน้าโลงมีเก้าอี้แขวนอยู่ด้วยเขาแขวนแบบนั้นทำไมกันครับ
เก้าอี้ที่แขวนอยู่นี่คืออะไรล่ะครับ
คือเราจะไม่ให้ศพของผู้เสียชีวิตนอนนะครับแต่จะให้นั่ง จนกว่าจะถึงวันที่ลากศพนะครับ คือจะให้พวกเขานั่งจนกว่าโลงจะถูกแขวนข้างบน พอเขาขึ้นไปแขวนโลง เราถึงจะนำร่างของพวกเขาใส่ลงศพที่แขวนเสร็จเราถึงค่อยเอ่อปิดโลงทีหลังนั่นเองนะครับ
ว่าแต่ว่าพวกคุณยกโลงขึ้นไปบนที่สูงๆแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะครับ
ดูที่กำแพงนี่สิครับจะมีรูหลายรูอย่างที่เห็น ระยะห่างพอดีกับโลง คือพวกเขาจะฝังเหล็กเส้นเอ่อ หนาๆเอาไว้นะครับและค่อยใช้ลวดเป็นตัวยึดโลงด้านบนเพื่อกัน การไหลของโลงนั่นเอง
ถ้าอย่างนั้นที่นี่มีจุดฮวงจุ้ยให้โลงศพไหมครับ ตามหลักแล้วตำแหน่งเหมือนจะอยู่ตรงนั้นนะครับแต่เขาบอกว่ามีทำเลดีอีกที่หนึ่งที่นี่นับได้ว่าเป็นทำเลหนึ่งที่ดีครับที่สามารถกำบังลมฝนได้ พวกก็คงจะได้พักผ่อนไปกับธรรมชาติและก็หลับอย่างสบายครับแต่ทว่า
โลงศพที่มีดอกไม้นี่มันคืออะไรล่ะครับ
อ๋อนั่นโลงของคุณตาผมเองครับเอ่อคุณตาของผมเนี่ยเลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็ก จนอายุเอ่อ ยี่สิบสามปีนะครับว่าผมเดินทางไปเกาหลีเอ่อสิบสามปีเพื่อเก็บเงินนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ผมได้ข่าวคุณตาเสียชีวิตนะครับแต่ผมกลับมาไม่ได้เพราะผมเป็นต่างด้าวซึ่งผิดกฎหมาย เหตุผลที่ผมทำงานเก็บเงินก็เพราะคุณตา ผมคิดถึงท่านมากครับก็เลยมาอยู่ที่นี่แหละครับ
แดเนียลไม่ยอมไปไหนเพราะคิดถึงคุณตาที่เลี้ยงดูเขามาครับ เขาอาศัยอยู่ที่สุสานบนหน้าผาด้วยความละอายต่อบาปมากว่าสองปีแล้ว เขากินอยู่กับสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย แต่ว่าเขาอยากทำในสิ่งที่ไม่เคยได้ทำตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
อืม
แล้วคุณทำมาหากินยังไงล่ะครับเนี่ย ช่วยบอกหน่อยครับ
เออผมทำฟาร์มตอนที่ลงเขานะครับปลูกมันเทศข้าว แล้วก็ผักต่างๆ
ช่วงเวลาที่แดเนียลอยู่ที่นี่เขาอธิบายภูมิทัศน์ให้กับนักท่องเที่ยว ทำให้เขามีรายได้เล็กน้อยอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วยครับ
เป็นไกด์นี่ได้ครั้งละเท่าไหร่ครับ
บางทีก็ร้อยเปโซไม่ก็ห้าสิบครับ ถ้าวันไหนโชคดีก็พันเปโซนะครับเขาให้เท่าไหร่ผมก็รับเพราะผมไม่ได้ ตั้งใจที่จะมาหาเงินอยู่แล้วนะครับ
แดเนียลเชื่อว่าคุณตามอบสิ่งเหล่านี้ให้เพราะเขาทดแทนคุณ แต่ทุกครั้งที่คิดถึงมันก็ทำให้เขาอึดอัดใจ แล้วก็มาถึงช่วงมื้อค่ำครับ จู่ๆแดเนียลก็โยนผลไม้ลงไปที่หน้าผาด้านล่างเขาโยนมันลงไปทำไมกันนะ
ให้ทุกคนหรือว่าสัตว์ได้แบ่งกันกินนะครับ คือพวกสัตว์ป่านี่นะครับคือถ้าได้กินแล้วมันจะได้ไม่มายุ่งกับ โลงศพกับพวกเราครับ
ทางที่เขาเดินไปยังมีหลุมฝังศพของสมาชิกอื่นในครอบครัว มีหลุมฝังศพคุณยายคุณพ่อและน้องที่ตายเพราะอุบัติเหตุ การดูแลสุสานของสมาชิกครอบครัวที่จากไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปแล้วครับ บางทีความคิดถึงครอบครัวอาจเป็นแรงที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อก็เป็นได้
แล้วคุณจะอยู่ที่นี่ถึงเมื่อไหร่ครับ
เอ่อคุณตาเสียชีวิตไปได้กว่าสองปีแล้วนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะ กลับไปใช้ชีวิตตามทางของผมสักทีหนึ่ง แล้วบางทีนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ครอบครัวผม หวังเอาไว้ก็ได้
ถึงพิธีจะแตกต่างแต่ความกตัญญูยังคงเดิมที่นี่ซากาดาฟิลิปปินส์